สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับหลายหน่วยงานจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2567 ที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี วันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 ดร.จรินทร์ สุรเสรีวงศ์ ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี นำบุคลากรในสังกัด ร่วมออกบูธจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2567 บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความคึกคัก มีเด็กๆเข้าไปเล่นเกม รับขนมและของรางวัลมากมาย ขณะที่เวทีกลาง นายวันชัย คงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ อ่านสารและคำขวัญวันเด็กของนายกรัฐมนตรี ประจำปี 2567 ว่า มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย และมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน โดยมีศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี และหัวหน้าหน่วยงานต่างๆ ร่วมเป็นเกียรติในพิธี ยุวดี ขวาวงศ์ นักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี รายงาน